สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า XAUUSD Price Action ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม สอง หาต้านรับจับสัญญาณแท่งเทียน สาม ใช้ฟิโบนัชชีหาเป้ายืดขยาย สี่ ดูเป้าหมายใช้ Elliott Wave เริ่มจากกราฟ Gold Spot นะครับ ข้อ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line เดี๋ยวเราจะลาก trend line เส้นใหม่นะครับ เราจะซ่อน trend line เส้นเก่าไปก่อนนะครับ จะลาก trend line เริ่มจากจุดนี้ไปสัมผัสจุดนี้นะครับครับ แล้วก็ลากยาวไปนะครับ ได้ trend line หนึ่งเส้น เสร็จแล้วเราก็โคลนเส้นนี้นะครับ ขึ้นมาหนึ่งเส้น เอาไปแปะตรง high ที่ใกล้ที่สุดของจุด low ตรงนี้นะครับ low อยู่ตรงนี้ high ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนี้ เอาไปแปะไว้ high นะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่ากราฟมันมาทำมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ เป็น bearish pin bar ครับ เราจะได้ channel ตีเป็นช่องขึ้นมานี้นะครับ กราฟเคลื่อนที่เป็น up trend นะครับ เป็นขาขึ้น และตอนนี้มันมาชนเส้น trend line เส้นนี้นะครับ ที่เราเพิ่งลากขึ้นมาใหม่ ต่อไปข้อ สอง หาต้านรับจับสัญญาณแท่งเทียน เราก็จะไปหาแนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ เริ่มจากแนวต้านก่อนครับ แนวต้านก็จะมีแนวต้านที่นี่ครับ แท่งเทียนล่าสุดปิดเป็น bearish pin bar ครับ แท่งนี้ครับ ก็จะเป็นแนวต้านที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครับ ต่อไปเป็นแนวรับ เราก็จะย้อนกลับมาครับ ตรงไหนเป็นแนวรับ ตรงไหนเป็นสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว ตรงนั้นก็เป็นแนวรับทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ bearish pin bar นี่ครับ ที่เราจดเอาไว้ครับ ใช้ได้หมดนะครับ สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ สำหรับแนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ ใครที่ดูฟิโบนัชชีไม่เป็นก็ให้ใช้จุดแนวต้านแนวรับธรรมชาตินี้ในการดูกราฟครับ ข้อ สาม ใช้ฟิโบนัชชีหาเป้ายืดขยาย เราจะไปดูฟิโบนัชชีนะครับเริ่มจากการหาแนวต้านแนวรับด้วย Fibonacci Retracement ก่อนนะครับ การหา Fibonacci Retracement หาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สอง จุดได้แก่จุด High แล้วก็จุด Low นะครับ ตรงนี้ High ก็เป็น Bearish Pin Bar นะครับ Low คือตรงนี้ครับ Bullish Harami ครับ แดงอุ้มเขียวครับ ก็ลาก Fibonacci Retracement ครับ จากซ้ายไปขวา ตรงนี้ก็จากซ้ายไปขวา จะได้แนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement นะครับ แนวรับแรกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แนวรับที่สอง สามพันสามร้อยแปดสิบห้า แนวรับที่สาม สามพันสองร้อยสี่สิบหก ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะหาเป้ายืดขยายลงบ้างครับ เราหาเป้ายืดขยายขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ยังใช้เป้ายืดขยายขึ้นเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ เราจะหาเป้ายืดขยายลงบ้างครับ เนื่องจากกราฟมีสัญญาณกลับตัวนะครับ pin bar ตรงนี้นะครับ เป้ายืดขยายลงหาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด High จุด Low แล้วก็จุด Retracement ครับ High ใช้ High นี้นะครับ Bearish Reversal ครับ ปรับตัวลงมาเกิดเป็น Bullish Harami ครับ แล้วก็ขึ้นยาวมาพักตัวอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลาก Fibo Extension จาก High ลงไป Low ไปที่จุดพักตัวครับ High Low ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงครับ เป้าแรกที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เป้าที่สอง สามพันหกร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็เป้าที่สาม สามพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ นี่ครับ ถ้ากราฟลงมาก็จะมาชนเป้ายืดขยายลงก่อนนะครับ อันนี้ถ้ารับไม่อยู่ก็จะไหลลงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีแนวรับ Fibonacci Retracement ตรงนี้ครับ ต่อไปข้อสี่ดูเป้าหมายใช้ Elliott Wave จะไปดู Elliott Wave กันนะครับ กราฟ Gold Spot นะครับ ก็ยังอยู่ในคลื่นส่งที่สามดำนะครับ ในคลื่นส่งที่สามดำก็ยังไปได้อีกนะครับนะครับ ไปได้ถึง Fibonacci ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก นะครับ การหาคลื่นส่งสามดำเนี่ยนะครับ หาได้จาก Fibonacci Extension นะครับ ก็คือเป้ายืดขยายนั่นเองครับ เราใช้เป้ายืดขยายรายวันนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป้ายืดขยายลากจาก low ตรงนี้ไป high ตรงนี้ แล้วก็มาที่จุดพักตัวสองตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เรียก Fibonacci Extension จาก low ตรงนี้ C ขึ้นไปหนึ่ง แล้วก็มาสอง จะได้เป้ายืดขยายนี่ครับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ ประมาณนี้ครับ คืนที่สามไปได้ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ยังไปได้ต่อนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีการย่ออะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ในคลื่นที่ในคลื่นส่งที่สามดำเนี่ยครับ มันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ปล่อยให้มันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เรามองแค่เป้าตรงนี้ก็พอนะครับ ว่ามันน่าจะไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะกลับตัวสามลงมาสี่ก็ได้นะครับสำหรับกราฟ Gold Spot รายวันวันนี้ครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ เนื่องจากแท่งเทียนล่าสุดปิดเป็น bearish pin bar นะครับ มีแนวโน้มปรับตัวลง ให้เราใช้แนวต้านแนวรับธรรมชาติ Fibonacci Extension Fibonacci Retracement แล้วก็เส้น Trend Line นะครับ ประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดกราฟขึ้นมาครับ เริ่มจาก หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ก็ยังไม่มี trend line ใหม่นะครับ ก็ยังลากเป็นสามเหลี่ยมเลือกทางตรงนี้แล้วกราฟก็เลือกทางขึ้นนะครับแล้วตรงนี้มันสูง มันยังลากไม่ได้นะครับ กราฟมันชันมากครับ ตรงนี้มันชันมากเนี่ยมันอาจจะลงมาแรงนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ยังลากไม่ได้นะครับ เราจะไม่ลากแบบทะแยงมุมเกิน สี่สิบห้า องศานี่ก็ถือว่าชันแล้วนะครับ ไม่ไม่ลากนะครับ กราฟก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ เป็น uptrend นะครับ เป็นขาขึ้น ข้อสองหาต้านรับจับสัญญาณแท่งเทียน เราจะไปหาแนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ โดยดูจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ตรงนี้เป็น bearish pin bar ครับ แท่งเมื่อวานนี้ก็ปิดตรงนี้ก็คือ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นแนวต้านเดียวนะครับ นี่ครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ มีแนวต้านเดียวนะครับ ต่อไปแนวรับก็ย้อนลงมาเลยครับ ตรงไหนเป็นสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ bearish pin bar ครับ ก็ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ ลงลงมาเรื่อยๆครับ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ นี่ครับ ตรง ตรงไหนมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวตรงนั้นเป็นแนวรับแนวต้านธรรมชาตินะครับ ถ้าหาไว้แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลบครับ นี่ครับ จะมีแนวรับแรกไกลเลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับใครที่ยังดูฟิโบนัชชีไม่เป็นนะครับ ก็ให้ใช้แนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ ในการดูกราฟครับ ข้อสามใช้ฟิโบนัชชีหาเป้ายืดขยาย เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนครับ เราจะหา Fibonacci retracement ก่อนนะครับ Fibonacci retracement หาเพื่อ จะได้แนวต้านแนวรับของ Fibonacci นะครับ เริ่มจาก Fibonacci retracement หาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สอง จุดนะครับ ได้แก่จุด high แล้วก็จุด low ครับ high คือ high นี้นะครับ bearish pin bar ครับ low ก็คือ low นี้ครับ bullish reversal ครับ ลาก Fibonacci retracement จากซ้ายไปขวานะครับ เพื่อรู้เพื่อจะได้รู้ว่ามันลงมาได้แค่ไหนนะครับ จากซ้ายไปขวา จากซ้ายไปขวาเสมอนะครับ ก็จะได้แนว รับ Fibonacci retracement แนวรับแรกตรงนี้ครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ครับ แนวรับที่สอง ห้าหมื่นสองพันสี่สิบ แนวรับที่สาม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ซึ่งถ้าก็บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ถ้าลงมานะครับ เป็นแนวรับนะครับ ต่อไปเราจะหาแนวหาเป้ายืดขยายลงบ้างครับ เนื่องจากกราฟมีสัญญาณกลับตัวนะครับ เป็น bearish pin bar แท่งนี้นะครับ ก็จะหาเป้ายืดขยายลง เป้ายืดขยายลงหาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement ครับ High ใช้ high นี้นะครับ bearish reversal ครับ ปรับตัวลงมาเกิดเป็น bullish reversal แล้วก็พักตัวอยู่ที่ pin bar ตัวนี้ครับ ลาก Fibonacci extension จาก high ลงไปที่ low มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลง เป้าแรกที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เป้าที่สองที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็เป้าที่สาม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ ตรงนี้บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ สำหรับเป้ายืดขยายลงนะครับ ส่วนเป้ายืดขยายขึ้นก็ยังใช้เป้าเดิมนะครับ ที่เราหาไว้แล้วเมื่อวานนี้นะครับ ใช้เป้าเดิมครับ ตอนนี้นะครับกราฟก็ไปที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนแล้วนะครับ น่าจะจบคืนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ ต่อไปข้อสี่ดูเป้าหมายใช้ Elliott Wave เราจะไปดู Elliott Wave นะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคลื่นส่งที่สามดำนะครับ ในคลื่นส่งที่สามดำ มันก็จะมีห้าคลื่นย่อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องไปไล่นับตามนะครับ อาจจะเป็นห้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ สาม สี่ และตรงนี้เป็นห้าครับ ตรงนี้ ก็อาจจะจบ สาม แล้วก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่ามันมาถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะครับในขึ้นสามนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามีการเบรกขึ้นไป แล้วก็จะขยายขึ้นไปอีกครับ เป็น สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นไปอีกครับในคลื่นที่สามนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ดูเหมือนไม่ยังไม่มีการย่อนะครับ การนับคลื่นก็มันจะ เราจะไม่ไล่นับนะครับ เราจะดูย้อนหลังนะครับ ให้มันเกิดขึ้นก่อน ถ้าเราไล่นับไปเรื่อยๆ มันจะมีความผิดพลาดครับ แต่ณตอนนี้ก็ขึ้นที่สามอาจจะจบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเนี่ยครับ เพราะมันเกิดสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวนะครับ เนี่ย แล้วก็มันมาถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อาจจะปรับตัวลงมาก็ได้นะครับ ต้องระวังนะครับ อย่างนี้นะครับ ขึ้นที่สาม สำหรับกราฟทองคำแท่งวันนี้ครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับนะครับ อันนี้ปิดเป็น bearish pin bar ด้วย แล้วก็ปิดเป็นหรือจะเป็นเขียวอุ้มแดงก็ได้นะครับ bearish harami ครับ เขียวท้องเป็นแดงนะครับ แดงคือลูกเขียว เขียวคือเอ่อแดงคือลูกเขียว แดงเป็นลบใช่ไหมครับ ออกลูกเป็นลบ ลบก็คือลงครับ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้อาจจะลงก็ได้นะครับ ให้เราใช้เส้น trend line ที่เราลากไว้นะครับ แนวต้านแนวรับธรรมชาติ Fibonacci Retracement และก็ Fibonacci Extension ประกอบกันในการดูกราฟครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและอยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด หากเห็นว่ารายการนี้มีประโยชน์โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ